สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง สัญญาณจากสมรภูมิ ถ้าอยากติดตามสัญญาณจากแนวหน้าแบบเข้าใจง่าย ฝากกดไลค์กดติดตามสัญญาณจากสมรภูมิ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เราคงเคยเห็นภาพข่าวจากสมรภูมิต่างๆนะครับภาพรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดเลย ราคาแพงมาก แต่กลับถูกทำลายจนเป็นเศษเหล็ก หรือบางทีก็ถูกล่างออกจากแนวรบ มันทำให้เกิดคำถามขึ้นมาเลยว่า ยุทโธปกรณ์ที่เราเคยเชื่อว่าดีที่สุดพอเจอสถานการณ์จริงในสนามรบ มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดเสมอไป สัญญาณแบบนี้มันกำลังบอกเราว่า บางทีคำว่าทันสมัยที่เรายึดถือกัน อาจจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน และอาจจะอันตรายมากด้วย วันนี้เราเลยจะมาลองถอดรหัสสัญญาณที่น่าสนใจมากครับ คือมุมมองที่เพื่อนบ้านในอาเซียนมองมาที่ศักยภาพกองทัพไทย โดยเฉพาะเมื่อเห็นว่าเรายังใช้รถถังรุ่นเก่าอย่าง M48A5 อยู่ในประจำการ มันเหมือนเขากำลังเห็นอะไรบางอย่างที่เราอาจจะมองข้ามไป
ได้ค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจมากจริง ๆ เพราะมันไม่ใช่แค่การดูสเปคอาวุธบนกระดาษแล้วจบ แต่มันคือการมองลึกลงไปถึงปรัชญาการใช้งานจริงเลย ซึ่งถ้าจะให้สรุปมุมมองจากเพื่อนบ้านที่เราพอจะรวบรวมได้นะคะ มันจะเห็นภาพที่แตกต่างกัน แต่ก็สอดคล้องกันอย่างน่าประหลาดใจ
แตกต่างกันยังไงครับ
อย่างทางฝั่งอินโดนีเซีย ซึ่งเขาก็ขึ้นชื่อว่าเป็นชาติแห่งการ modify อยู่แล้ว เขามองว่าจุดแข็งของไทยไม่ใช่การทุ่มเงินซื้อของที่แพงที่สุด แต่เป็นความสามารถในการรีดประสิทธิภาพจากสิ่งที่มีอยู่ให้มันคุ้มค่าที่สุด
อืม
เขามองว่านี่คือความฉลาดทางยุทธศาสตร์เลยนะ ไม่ใช่ข้อด้อย
เข้าใจแล้วครับ คือมองในมุมของความคุ้มค่ากับการปรับปรุง เหมือนคนเล่นรถเก่าที่รู้ว่าจะแต่งยังไง ให้แรงเท่ารถใหม่ในงบที่น้อยกว่า
แล้วมุมมองจากเวียดนามล่ะครับ น่าจะต่างออกไปเลยหรือเปล่า
ต่างไปคนละขั้วเลยครับ
ครับ
คือเวียดนามเนี่ยเขาไม่ได้มองที่ตัวรถถังเท่าไหร่ แต่มองไปที่คนที่อยู่ข้างใน
คนที่บังคับรถ ใช่ค่ะ เขาให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่าสายเลือดนักรบ ก็คือทักษะ ประสบการณ์ วินัยของทหารไทยที่ถูกฝึกฝนสืบทอดกันมาสำหรับเขาแล้ว ยุทโธปกรณ์เก่าในมือของทหารที่เชี่ยวชาญ อาจจะน่ากลัวกว่าอาวุธใหม่ล่าสุดในมือของทหารที่ยังขาดประสบการณ์ด้วยซ้ำ
โห อันนี้น่าคิดมากครับ นั่นหมายความว่าเพื่อนบ้านเราอ่ะไม่ได้มองแค่เหล็ก แต่เขามองลึกไปถึงจิตวิญญาณของคนรบเลย ซึ่งพอรวมสองมุมมองนี้เข้าด้วยกัน ทั้งเรื่องการดัดแปลงของให้ดีที่สุด แล้วก็การให้ความสำคัญกับคน มันก็เลยนำไปสู่บทสรุปที่ว่า ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของไทย มันไม่ได้อยู่ที่ตัวรถถังหรือคนอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ หัวใจของมันคือระบบนิเวศทั้งหมดเลยที่ค้ำจุนอยู่เบื้องหลัง
ระบบนิเวศ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบการซ่อมบำรุงที่เราทำได้เอง ระบบโลจิสติกที่แข็งแกร่ง ความสามารถในการผสมผสานอาวุธจากหลายค่ายเข้าด้วยกัน ไปจนถึงวินัยของกำลังพล เรื่องพวกนี้คือสิ่งที่เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างเดียวมันให้ไม่ได้หรอกค่ะ
พอพูดถึงเรื่องนี้ผมนึกภาพออกเลย มันไม่ใช่แค่เหตุการณ์เดียวที่ทำให้คนหันมามอง แต่เป็นรูปแบบที่นักวิเคราะห์ในภูมิภาคเริ่มสังเกตเห็น แล้วก็เปลี่ยนมุมมองไปเลย จากที่เคยตื่นเต้นกับสเปคอาวุธใหม่ๆ ตอนนี้ก็หันมาให้ความสำคัญกับ ความจริงในการปฏิบัติงานมากขึ้น เขาสังเกตการฝึก การซ่อมบำรุง การบูรณาการระบบของเรา แล้วก็เห็นว่าเราปฏิบัติต่ออาวุธเหมือนเป็นเครื่องมือใช้งานจริง ไม่ใช่แค่ของโชว์ในวันสวนสนาม
เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ มันคล้ายๆช่างซ่อมที่ใช้เครื่องมือคู่ใจมาเป็น 10 ปี เขารู้ทุกซอกทุกมุม รู้ว่าเสียงแบบไหนปกติ อาการแบบไหนคือสัญญาณอันตราย
ใช่เลยครับ เหมือนรถกระบะเก่าๆ ที่เจ้าของขับมาทั้งชีวิตนั่นแหละครับ รู้จังหวะเปลี่ยนเกียร์ รู้ว่าตอนไหนต้องผ่อน ตอนไหนต้องเร่ง ทหารไทยที่อยู่กับ M48A5 มานาน ก็คงรู้สึกแบบเดียวกัน คือมีความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างคนกับเครื่องจักร ซึ่งเป็นสิ่งที่หาไม่ได้จากยุทโธปกรณ์ใหม่เอี่ยม ที่ยังไม่เคยผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน แล้วในทางยุทธศาสตร์ล่ะครับ การที่เรารู้จักอาวุธของเราดีขนาดนี้ มันเปลี่ยนสมการการประเมินกำลังรบไปมากน้อยแค่ไหนครับ
โอ้โห มันเปลี่ยนวิธีคิดไปโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ จากเดิมที่การประเมินอำนาจกำลังรบ อาจจะเน้นนับจำนวนรถถังรุ่นใหม่ๆ เครื่องบินรบรุ่นล่าสุด ตอนนี้มันใช้ไม่ได้อีกแล้วค่ะ คู่ขัดแย้งต้องคำนวณลึกไปถึงปัจจัยที่เรียกว่า ความสามารถในการยืนระยะ หรือ sustainability ด้วย
ความสามารถในการยืนระยะ ขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันคืออะไร
มันคือความสามารถในการรบต่อเนื่องได้เป็นเวลานาน โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอกมากเกินไปค่ะ การที่ไทยสามารถควบคุม supply chain อะไหล่ของรถถังอย่าง M48 และ M60 ได้เองเกือบทั้งหมด ตั้งแต่คลังอะไหล่ไปจนถึงโรงงานซ่อมสร้าง นั่นคือความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ที่ประเมินค่าไม่ได้เลยนะคะ เพราะในภาวะสงครามจริง การรออะไหล่จากต่างประเทศอาจจะหมายถึง
ความเป็นความตายของหน่วยรบนั้นๆ เลย
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย
หมายความว่ารถถังของเราอาจจะไม่ได้ยิงไกลที่สุด หรือเกราะหนาที่สุด แต่ถ้าเกิดการปะทะยืดเยื้อ เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ยังวิ่งในสนามรบได้นานกว่า เพราะเราซ่อมเองได้
ถูกต้องค่ะ ความน่าเชื่อถือของระบบเก่าที่เรารู้จักทุกซอกทุกมุม และซ่อมได้ด้วยตัวเอง อาจจะมีภาษีดีกว่าประสิทธิภาพสูงสุดบนกระดาษของระบบใหม่ที่เปราะบาง ซับซ้อน และต้องรอช่างเทคนิคจากต่างประเทศมาซ่อมก็ได้ ซึ่งตรงเนี้ยก็นำไปสู่ความเสี่ยงที่อันตรายที่สุดเลย
ความเสี่ยงที่ว่าคืออะไรครับ การที่เรายึดติดกับของเก่าเกินไปเหรอครับ
นั่นก็เป็นความเสี่ยงหนึ่งค่ะ แต่ที่อันตรายกว่านั้น คือการที่ฝ่ายตรงข้าม underestimate
Underestimate
ใช่ค่ะ underestimate การที่เขามองว่า M48A5 เป็นแค่เศษเหล็กยุคสงครามเย็นที่ล้าสมัย นั่นคือการคำนวณทางทหารที่ผิดพลาดมหันต์และอาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ส่งผลร้ายแรงตามมาได้ เพราะภัยคุกคามที่แท้จริงมันไม่ใช่ตัวรถถังเก่า แต่คือคู่ต่อสู้ที่ไม่เข้าใจว่าทำไมรถถังเก่าคันนั้นถึงยังคงอันตรายในสนามรบสมัยใหม่ได้
เป็นมุมที่น่ากลัวมากนะครับ คือความแข็งแกร่งของเรากลายเป็นจุดที่ทำให้คนอื่นประมาท ซึ่งอาจจะนำไปสู่การปะทะที่ไม่จำเป็นได้ แล้วผลกระทบจากความเข้าใจในระบบเก่าที่ว่านี้มันส่งผลในมิติอื่น ๆ อีกไหมครับ เช่น กับทหารที่ใช้งานจริง
แน่นอนค่ะ ส่งผลกระทบชัดเจนมาก อย่างน้อยก็ 4 มิติ 1. คือขวัญกำลังใจที่คุณพูดถึง พลประจำรถที่คุ้นเคยกับยุทโธปกรณ์ของตัวเองเหมือนเป็นอวัยวะชิ้นหนึ่ง ย่อมมีความมั่นใจในสนามรบสูงกว่า ทหารที่ยังต้องพะวงกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ๆ ที่ยังไม่เข้าใจมันดีพอ
นึกภาพออกเลยครับ ความมั่นใจนี่สำคัญมากในสนามรบ แล้วมิติที่2ล่ะครับ
มิติที่ 2 คือทรัพยากรค่ะ การบำรุงรักษาและอัปเกรดระบบเก่าที่เรามีความรู้ความสามารถ พร้อมแล้วเนี่ย ใช้งบประมาณน้อยกว่าการจัดหาระบบใหม่ทั้งหมดแบบยกชุดอย่างมหาศาล
อืม
เงินส่วนต่างตรงนี้สามารถนำไปพัฒนาส่วนอื่น ๆ ของกองทัพได้อีกเยอะมาก
ซึ่งก็นำมาสู่มิติที่ 3 ที่เราคุยกันไปแล้ว คือเรื่องโลจิสติกส์และความยั่งยืนถูกไหมครับ กองทัพที่ซ่อมรถถังหลักของตัวเองได้ในประเทศ จะมีความอดทนในสนามรบสูงกว่ามาก เทียบกับระบบใหม่อย่าง VT4 ที่ถ้าแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ล่มกลางสนามรบ อาจจะกลายเป็นเป้านิ่งไปเลย ต้องลากกลับไปให้ผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศดู
ใช่ค่ะ และทั้งหมดก็นำไปสู่มิติสุดท้ายที่สำคัญมาก คือปรัชญาการรบ ระบบที่ถูกสร้างขึ้นมารอบๆ M48A5 มันถูกออกแบบมาเพื่อการรบที่ยืดเยื้อ เน้นความอดทนและความแน่นอน ไม่ใช่การรบแบบฉาบฉวยที่หวังผลแพ้ชนะในเวลาอันสั้น
เข้าใจเลยครับ พอเราเห็นภาพรวมแบบนี้แล้ว มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดต่อว่า ถ้าสมมติว่าคู่ขัดแย้งหรือเพื่อนบ้านเรา มองเห็นสัญญาณเหล่านี้ เหมือนที่เราคุยกันอยู่ มันอาจจะนำไปสู่สถานการณ์ในอนาคตแบบไหนได้บ้าง
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะการวิเคราะห์สัญญาณพวกนี้ก็เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับอนาคต ซึ่งเราอาจจะลองจำลองสถานการณ์ที่เป็นไปได้ออกมาสัก 3 รูปแบบ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น
น่าสนใจครับ ลองว่ามาเลยครับ
สถานการณ์แรกอาจจะเป็นแบบเพิ่มความเข้มข้น แต่ยังรักษาระยะค่ะ ในรูปแบบนี้คู่ขัดแย้งที่เริ่มจะหนักถึงความสามารถในการยืนระยะของเรา อาจจะยังไม่ต้องการเผชิญหน้าโดยตรง แต่จะเปลี่ยนมาเป็นการทดสอบขีดจำกัดของเราทางอ้อมแทน
เพื่อประเมิน
ใช่ค่ะ เพื่อประเมินว่าระบบของเรายืดหยุ่นและทนทานแค่ไหน
แล้วเราจะเห็นสัญญาณอะไรที่บ่งชี้ว่าเรากำลังอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ครับ
สัญญาณบ่งชี้ที่ชัดเจนอาจจะมี 2 อย่างค่ะ อย่างแรกคืออาจมีการซ้อมรบที่เน้นสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือสงครามไซเบอร์ในพื้นที่ใกล้ชายแดนมากขึ้น เพื่อทดสอบการตอบสนองของระบบสื่อสารและบัญชาการของเรา 2 คืออาจมีการรวบรวมข่าวกรองที่มุ่งเป้าไปที่จุดยุทธศาสตร์ด้านโลจิสติกส์ของเราโดยเฉพาะ เช่นคลังอะไหล่โรงซ่อม หรือเส้นทางส่งกำลังบำรุง
อือหือซึ่งผลกระทบก็คือ แม้จะยังไม่มีการปะทะโดยตรง แต่ความตึงเครียดด้านการข่าวกรองและความพร้อมรบของเราจะสูงขึ้นมาก
เป็นการหยั่งเชิงที่ลึกซึ้งมาก แล้วสถานการณ์ที่2ล่ะครับ
รูปแบบที่ 2 อาจจะอันตรายขึ้นมาอีกระดับ คือเปลี่ยนยุทธวิธีเพื่อบั่นทอน สถานการณ์นี้จะเกิดขึ้นเมื่อฝ่ายตรงข้ามประเมินแล้วว่า การเอาชนะเราอย่างรวดเร็วเป็นไปได้ยาก เขาจึงอาจจะเปลี่ยนไปใช้ยุทธศาสตร์การรบแบบบั่นทอน หรือ attrition warfare แทน
เพื่อ
เพื่อค่อยๆทำลายความได้เปรียบด้านโลจิสติกส์ของเราในระยะยาว
การรบแบบบั่นทอน หมายความว่าเขาจะไม่ได้เล็งที่รถถังเราโดยตรง ถูกต้องค่ะ สัญญาณบ่งชี้คือ การโจมตีอาจจะเปลี่ยนเป้าหมายจากหน่วยรบแนวหน้า ไปเป็นเส้นทางส่งกำลังบำรุงที่อยู่แนวหลังแทน
อ๋อ โจมตี supply chain
ใช่เลยค่ะ หรืออาจมีการใช้ยุทธวิธีแบบผสมมาตรมากขึ้น เช่น ใช้โดรนขนาดเล็ก หรือส่งหน่วยรบพิเศษเข้ามาลอบโจมตีหน่วยซ่อมบำรุงของเรา ผลกระทบก็คือ การปะทะอาจจะเกิดขึ้นแบบประปราย และดูไม่รุนแรง แต่แรงกดดันต่อระบบโลจิสติกส์และการสนับสนุนของเราจะหนักหน่วงและต่อเนื่องเหมือนน้ำหยดลงหินเลยค่ะ
ฟังดูน่ากังวลกว่าแบบแรกอีกนะครับ เพราะมันเป็นการโจมตีที่รากฐานของเราเลย แล้วสถานการณ์สุดท้ายล่ะครับ
สถานการณ์สุดท้ายน่ากังวลที่สุดค่ะ เราอาจจะเรียกมันว่าเหตุเล็กน้อยสร้างวิกฤตใหญ่ สถานการณ์นี้ไม่ได้เกิดจากเจตนาโดยตรง แต่เกิดจากอุบัติเหตุหรือความผิดพลาดของเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ซับซ้อน ไม่ว่าจากฝ่ายใดก็ตาม แล้วถูกตีความผิดไปว่าเป็นเจตนาคุกคาม จนนำไปสู่การบานปลายที่รวดเร็วและไม่มีใครตั้งใจ
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง
สัญญาณบ่งชี้อาจจะเป็นแบบนี้ค่ะ 1 คือจู่ๆก็มีอากาศยานไร้คนขับที่ทันสมัยเกิดทำงานผิดพลาด แล้วบินล้ำข้ามพรมแดนที่อ่อนไหวเข้ามา
ครับ
หรือ 2 คือมีรายงานข่าวที่สับสนเกี่ยวกับการปะทะเล็กๆ น้อยๆ ตามชายแดนที่เกิดจากการที่ระบบระบุเป้าหมายอัตโนมัติทำงานล้มเหลวและยิงผิดเป้า ผลกระทบคือมันอาจจะจุดชนวนให้เกิดการปะทะที่รุนแรงขึ้นอย่างฉับพลัน และควบคุมไม่ได้เลย เพราะหมอกแห่งสงครามหรือ Fog of War มันถูกขยายผลจากความไม่น่าเชื่อถือของเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ
น่ากลัวจริง ๆ ครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เลย
ต้องเน้นย้ำตรงนี้นะคะว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงสถานการณ์จำลองที่เราสร้างขึ้นจากการวิเคราะห์สัญญาณต่างๆ ข้อมูลที่เรามีในปัจจุบันยังไม่พอจะสรุปแบบฟันธงว่าสถานการณ์ใดจะเกิดขึ้นจริง แต่การคิดเผื่อไว้แบบนี้มันช่วยให้เรามองในมุมของการบริหารความเสี่ยงได้ดีขึ้น
ใช่เลยครับพอพูดถึงการบริหารความเสี่ยง ถ้าเราลองมองจากมุมของผู้บังคับบัญชาที่ต้องตัดสินใจในสนามจริง ไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหนก็ตาม มันมีข้อควรระวังหรือบทเรียนอะไรที่เราเรียนรู้จากเรื่องนี้ได้บ้างครับ
มีบทเรียนที่สำคัญมากเลยค่ะ เราอาจจะลองดูผ่านกรณีศึกษา สัก 3 สถานการณ์นะคะ สถานการณ์แรก การพึ่งพาเทคโนโลยีใหม่มากเกินไป สิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งคือการทึกทักว่าสเปคบนกระดาษจะเท่ากับประสิทธิภาพในสนามรบจริง
อืม
และอย่าผลักดันระบบใหม่ๆ ที่ยังไม่คุ้นเคยเข้าสู่สภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน เช่น ป่าทึบ หรือสมรภูมิเมือง โดยไม่มีการทดสอบและฝึกฝนอย่างหนักหน่วงเสียก่อน
และสิ่งที่ควรทำคืออะไรครับ
สิ่งที่ควรทำคือ ต้องบูรณาการอย่างค่อยเป็นค่อยไป สร้างเสริมประสบการณ์ให้ทั้งพลประจำรถ และทีมซ่อมบำรุงจนมั่นใจ และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องแน่ใจว่ามีระบบสนับสนุนอย่างรถกู้ซ่อม M88 Hercules เป็นส่วนหนึ่งของแผนการรบเสมอ ไม่ใช่แค่คิดว่าจะยิงให้ชนะ แต่ต้องคิดด้วยว่าจะเอารถถังราคาหลายร้อยล้าน กลับมาซ่อมให้ได้ยังไง
เป็นการวางแผนที่รอบคอบมากครับ และสถานการณ์ที่2ล่ะครับ
สถานการณ์ที่ 2 การประเมินคู่ต่อสู้ที่ใช้อาวุธเก่าต่ำเกินไป ซึ่งก็คือความเสี่ยงที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ สิ่งที่ไม่ควรทำเลยคือ อย่ามองว่าเก่าเท่ากับไร้ประสิทธิภาพ และอย่าละเลยปัจจัยมนุษย์ การฝึกฝน และที่สำคัญคือความสามารถในการพึ่งพาตนเองด้านโลจิสติกส์ของฝ่ายตรงข้าม
ครับ
สิ่งที่ควรทำคือ ต้องประเมินระบบการรบทั้งหมดของศัตรู ไม่ใช่แค่อาวุธที่อยู่แนวหน้า ต้องพยายามทำความเข้าใจหลักนิยมในการซ่อมบำรุงของเขา ความพร้อมของอะไหล่ และที่สำคัญคือระดับประสบการณ์ของกำลังพลเขาด้วย
คือต้องมองให้ทะลุเปลือกนอกเข้าไปให้ถึงแก่นของระบบเขานั่นเอง แล้วสถานการณ์สุดท้ายล่ะครับ
สถานการณ์สุดท้ายเป็นความท้าทายที่หลายคนมองว่าเป็นจุดอ่อนของไทย แต่ก็อาจจะเป็นจุดแข็งได้ นั่นคือการบูรณาการอาวุธจากหลายชาติ สิ่งที่ไม่ควรทำคือ อย่าคิดว่าชิ้นส่วนหรือกระสุนจากคนละค่ายจะใช้ทดแทนกันได้ และอย่าสร้างระบบโลจิสติกส์ที่แยกส่วนกันอย่างสิ้นเชิง จนทีมหนึ่งไม่สามารถสนับสนุนอีกทีมได้ในภาวะฉุกเฉิน
แล้วเราจะเปลี่ยนจุดอ่อนนี้ให้เป็นจุดแข็งได้ยังไงครับ
สิ่งที่ควรทำคือ ต้องลงทุนอย่างหนักในการฝึกอบรมข้ามสายงาน หรือ cross training และพัฒนาระบบบัญชาการควบคุม และการซ่อมบำรุงให้เป็นหนึ่งเดียวมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ เพื่อเปลี่ยนจุดอ่อนเรื่องความซับซ้อน ให้กลายเป็นจุดแข็งในเรื่องความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลายได้ค่ะ
ฟังทั้งหมดแล้ว ผมว่าเราได้บทเรียนที่ลึกซึ้งมากเลยนะครับ ถ้าจะให้ผมลองสรุปสัญญาณทั้งหมดที่เราคุยกันในวันนี้ ผมว่ามันชี้ให้เห็นประเด็นสำคัญอยู่ 3 ข้อ ข้อแรกคือ ความแข็งแกร่งที่แท้จริงในสนามรบยุคใหม่ อาจจะไม่ได้อยู่ที่การมีอาวุธที่ใหม่ที่สุด แต่อยู่ที่ระบบที่สนับสนุนอาวุธนั้น ตั้งแต่การซ่อมบำรุงไปจนถึงวินัยของคน ข้อ 2 คือ การผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความรู้ความเข้าใจในอาวุธอย่างลึกซึ้ง วัฒนธรรมการซ่อมบำรุงที่เข้มแข็ง และวินัยของกำลังพล สามารถทำให้อาวุธเก่าที่ไว้ใจได้ กลับมาเป็นสิ่งที่น่าเกรงขามในสนามรบได้อีกครั้ง และข้อสุดท้ายซึ่งผมว่าสำคัญที่สุดคือ โลกและเพื่อนบ้านกำลังมองศักยภาพของไทยในมุมใหม่ ไม่ใช่จากสิ่งที่ไทยซื้อ แต่จากวิธีที่ไทยปฏิบัติงาน ซึ่งเป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ แต่ต้องใช้เวลาและประสบการณ์สร้างขึ้นมาเอง
และบทเรียนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดอาจจะเป็นเรื่องนี้ค่ะ ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความสามารถในการปรับตัว การยืนระยะในสนามรบ และการพึ่งพาสิ่งที่เรารู้จักมันดีที่สุด อาจจะมีค่ามากกว่าเทคโนโลยีที่สวยหรูบนหน้ากระดาษก็เป็นได้ เพราะสุดท้ายแล้วสนามรบจะตัดสินผู้ชนะจากคนที่ยังยืนหยัดอยู่ได้ ไม่ใช่คนที่เคยมีของที่แพงที่สุดค่ะ